คุณหมอเกลอะเขาเป็นจิตแพทย์เด็ก หลายคนก็คิดว่าจิ๊บแบบเครียดไปหรือเปล่า จริงจังไปหรือเปล่าเลยมีจิตแพทย์ตั้งแต่ยังไม่คลอดอะไรเงี้ยแต่จิ๊บรู้สึกว่าคือการที่เราจะมีลูกอะ direction ของพ่อกับแม่สำคัญ เพราะฉะนั้นอะจิ๊บก็เลยแบบ
อืม
พาตาไปเจอคุณหมอเกลกันตั้งแต่ 6 เดือน แล้วก็คือก็เจอคุณหมอเกลทุกเดือนมาโดยตลอดอะไรเงี้ยตั้งแต่ตอนท้อง
อืม อืม
6 เดือน 7 เดือน 8 เดือนอะไรเงี้ยก็คือเพื่อเจอเพื่อปรับ attitude ของครอบครัวเรา วาง direction ว่าโอเค
อืม
การเลี้ยงลูก อ่ะพ่อแม่ต้องพูดตรงกันหรือว่าอะไรเป้าหมายพ่อแม่คืออะไร
อืม
อยากให้ลูกเราเป็นยังไงอะไรเงี้ยถ้าอยากให้เป็นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยคือคุยคือเหมือนกับว่า
อืม
ให้ครอบครัวเราสองคนเนี่ยแข็งแรงกันก่อน ก่อนที่จะมีอีกคนนึงเข้ามา
อืม
แล้วก็จะเป็นความคิดเห็นที่สามอะไรอย่างเงี้ยความคิดเห็นหนึ่งสองควรจะไปในทางเดียวกันก่อนอย่างเงี้ยเพื่อสามเกิดมามันจะได้ไปด้วยกัน
อื ม อ่า อ่า
ไม่งั้นพอสามเกิดมาหนึ่งไปซ้ายสองไปขวาสามเดี๋ยวสามไปอีกทางนึงนะอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะไม่
อื ม
work ไง